ยบปลั๊กเข้าไปมันใช้ไฟ 220 นะ
ครับ
เสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยไฟจะมาที่นี่ มันจะโชว์สถานะว่า main ไฟมา
ครับ
อ่าครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ main เราเปิดเข้าไป แล้วมันจะโชว์ที่ power
ครับ
อ่าครับ สวิตช์ตัวนี้เราจะเลือกได้ระหว่าง manual กับ auto ถ้า
ใช้ manual ครับ
ออโต้
auto
Auto
มันก็จะไปตั้งเวลาให้มันหยุด
ก็ตั้งเอง
ตั้งเวลา
โดยหมุนเข็มตัวนี้
ครับ
จะเป็นนาทีเป็นชั่วโมงพอถึงเวลาที่เราตั้งเนี่ยเครื่องมันจะหยุดเอง
อ๋อ
สมมติว่าเราเฮียทำสูตร ปั่นสิบนาทีเฮียตั้งตรงนี้เลยสิบนาทีถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ให้เครื่องหยุดเอง ชุดนี้จะเป็นมอเตอร์ที่ปั่นชุดใบพัดเรากดสตาร์ทกดสตาร์ทเข้าไปไฟเขียวจะอยู่ที่ on ตัวเลขนิ่งเราก็ปรับ
ครับครับ
volume ขึ้นมานะฮะตัวนี้จะเป็นความเร็วรอบของใบพัดที่หมุนอยู่
ความเร็วรอบครับ
หน้าจอนี้เราไม่ต้องไปกดอะไรครับ volume ตัวนี้ เปิดปิดคู่นี้
ครับ
ถ้ากด stop มันก็หยุดเห็นไหม
ครับ
กดสตาร์ทมันก็หมุน
ก็ทำงาน
อ่าครับ ส่วนไอ้รอบนี้ ขึ้นลง
ขึ้นลง
ถ้าเรากดกดไม่ได้ ถ้าเราเปิดถอยขึ้น
อ๋อปิดตัว volume แล้วก็ถึงจะ
ครับ
ต้องปิดก่อน
ใช้งานได้
ปิด volume ก่อน
มันอันตราย
ยก
อ่าใช่ใช่ตัว
มันอันตราย
เดี๋ยวมันกระเด็นไง
save
ใช่ครับ แล้วก็ปั่นไปทีนี้ตัวนี้ปรับความเร็วรอบได้
ครับ
ศูนย์ถึงสามพันรอบต่อนาที มันไม่ได้ทำได้แค่สบู่อ่าเฮียปั่นยาสีฟันทำครีมอาบน้ำแชมพูอ่ะอารมณ์ที่เป็นแบบ
ครับ เป็นน้ำอ่ะ
เป็นน้ำแล้วกึ่งมาข้นๆนิดนึงได้ครับ
ครับ
แอลกอฮอล์อยู่ไหนอะ
ครับ แล้วก็มีใบพัดเปลี่ยน
ไม่มีอะไรเลย
ผมมีใบพัดทำให้
นี่เอาไปพัดที่เอาไปนะไป
อ่า
ไปถังเรือ
อ่าไอ้พวกนี้ก็เลื่อนได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวพรุ่ง.